ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เรื่องของวิธีการปลดหนี้นะครับ สิ่งแรกที่เราควรทำก่อนเลยเป็นอันดับแรกก็คือการพูดความจริงกับตัวเองครับ การพูดความจริงกับตัวเองในที่นี้เนี่ยหมายถึงการทำความเข้าใจสถานะของปัญหาทางการเงิน แล้วก็สาเหตุของปัญหานั้น ให้เรารู้ว่า เรากำลังมีปัญหานะ เรากำลังมีปัญหาหนักแค่ไหน และก็รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงของปัญหานั้นๆน่ะคืออะไร ทำไมต้องมาคุยทบทวนกันเรื่องพวกนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามีคนจำนวนมากครับที่มีปัญหา ชีวิตก็จมอยู่กับปัญหา แต่ไม่ตระหนักเลย ไม่เดือดร้อนไม่ดิ้นรนนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้หลายท่านคงจะถามว่ามีด้วยเหรอคนแบบนั้นเนี่ยคนที่จนจะตายอยู่แล้วแล้วยังไม่รู้จักดิ้นรนอีกเนี่ยนะครับ บอกเลยครับจากประสบการณ์ของผมเนี่ยบอกได้เลยว่ามีมาก นะครับแล้วก็มีมากด้วย ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะครับ เหตุที่คนจำนวนไม่น้อยนะครับละเลยต่อปัญหาของตัวเอง ไม่หาทางไม่ดิ้นรนหาวิธีจะแก้ไขปัญหาเนี่ยก็เพราะลึกๆแล้วเนี่ยพวกเขาคิดว่าปัญหาที่ตัวเองกำลังจมอยู่เนี่ย เกิดจากคนอื่นครับ เขาเชื่อว่าตัวเขาจน เขาเป็นหนี้ เพราะพ่อเจ็บแม่ป่วย เขาเชื่อว่าเขาจนเขาเป็นหนี้เพราะเขามีลูก ต้องเลี้ยงดูลูกลูกเขาต้องเรียนหนังสือ เขาคิดว่าเขาจนเขาเป็นหนี้เพราะโชคร้ายเพราะซวยวันดีคืนดีก็ดันมาเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ทำให้ต้องเป็นหนี้ เขาเชื่อว่าเขาจนเขาเป็นหนี้เพราะนายจ้างเอาเปรียบ ให้ค่าแรงน้อยค่าล่วงเวลาไม่มี ทำให้เขาไม่พอกิน เขาจนเขาเป็นหนี้เพราะเขาถูกโกงถูกเอาเปรียบ เขาจนเขาเป็นหนี้เพราะรัฐบาลไม่ช่วยดูแลเขา และเขาจนเขาเป็นหนี้เพราะบลาบลาบลาอะไรไม่รู้เต็มไปหมด เหตุผลทั้งหมดเกิดจากสิ่งต่างๆรอบตัวครับยกเว้นตัวเขาเอง ทีนี้พอสมองคนเราสั่ง แล้วก็บอกตัวเราเองว่าเราเป็นหนี้เพราะคนอื่น เราไม่ได้สร้างหนี้ขึ้นเอง สมองของคนเหล่านี้ก็เลยหยุดทำงาน ไม่คิดที่จะแก้ปัญหา ไม่คิดที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้น เพราะลึกๆเขาเชื่อว่าปัญหานั้นเกิดจากคนอื่น และเป็นความผิดของคนอื่น เมื่อโทษไปแล้วโยนไปแล้วก็รู้สึกดีสบายใจกับตัวเองแต่ไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆในทิศทางที่ดีขึ้น มีแต่แย่ลงแล้วก็แย่ลงเรื่อยๆ ใครที่คิดแบบนี้ได้นะครับผมรับประกันเลยว่าเป็นหนี้ไปตลอดชาติเป็นหนี้ไปจนวันตาย ผมเจอคนแบบนี้มาเยอะมากจริงๆตอนที่ตัวผมเองเนี่ยนะครับ ได้รับทราบข่าวการเป็นหนี้ของครอบครัว ผมเองก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าคิดแล้วรู้สึกดีฮะ รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นพระเอก เข้ามารับภาระแทนทุกคนในครอบครัว เข้ามาแก้ปัญหาที่ไม่ได้ก่อ แล้วสุดท้ายก็เลยต้องจมอยู่กับหนี้เกือบ10 ปี ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า คนเราเนี่ยหากเราคิดว่าเราไม่ใช่ต้นเหตุของปัญหา นะครับเราก็จะไม่มีแรงขับ ไม่มีความพยายามไม่มีความรับผิดชอบที่จะพาชีวิตให้หลุดพ้นจากปัญหานั้นได้ ถ้าจะหยิบจะจับถ้าทำอะไรบ้างก็เหมือนกับแก้ไปตามอาการแก้ไปตามสถานการณ์แต่ไม่ค่อยได้ผลลัพธ์จากการแก้ไขที่ดีสักเท่าไหร่นักนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า คุณเป็นคนหนึ่งที่ตอนนี้กำลังมีหนี้ ผมอยากให้เราลองฝึกมองในแบบที่ตรงกันข้ามบ้าง ไม่คิดเหมือนคนส่วนใหญ่แบบที่ผมเล่ามาเมื่อสักครู่นี้ ทีนี้ถ้าเรามามองครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเป็นส่วนหนึ่ง เป็นสาเหตุหนึ่งของปัญหา เราลองมองแบบนี้ดูไหมแล้วเรามาดูว่าวิธีคิดของเราจะเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่านะครับ จากโจทย์เดิมๆเราลองปรับดูครับ เราจน เราเป็นหนี้เพราะไม่ได้เตรียมเงินสำรองไว้ให้พ่อแม่ ทั้งๆที่ก็รู้ว่าวันหนึ่งท่านอาจจะเจ็บป่วย และเราก็รู้อยู่แก่ใจว่าโรคคนแก่ค่าใช้จ่ายมันเยอะแค่ไหน แต่เราก็นิ่งดูดาย เรารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่เราก็ไม่เตรียมตัว เราจน เราเป็นหนี้เพราะไม่ได้เตรียมค่าใช้จ่ายลูกไว้ไม่ได้เตรียมค่าเทอมไว้ให้ลูก ทั้งที่รู้ตั้งแต่ตอนมีลูกแล้วว่าวันหนึ่งเขาต้องเรียนหนังสือ และต้องใช้จ่ายเงินเป็นค่าเล่าเรียน เรารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เราก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไร เราจน เราเป็นหนี้ ทั้งที่รู้ว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแล้วมันก็เกิดกับใครก็ได้แต่เราก็นิ่งดูดาย ไม่เตรียมความพร้อมเอาไว้ คิดว่าเราคงไม่ซวยคิดว่าเราคงไม่โชคร้ายแล้วพออุบัติเหตุเกิดขึ้นจริงๆเราก็ทำได้แค่โทษดวงโทษความซวย เรารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เราก็ไม่เตรียมตัว เราจนเราเป็นหนี้ โทษว่าเงินไม่พอกินไม่พอใช้แต่ก็น่าแปลก ที่เพื่อนๆที่อยู่ในอาชีพเดียวกัน ทำงานในตำแหน่งเดียวกันเขาอยู่กันได้ ด้วยเงินเท่าๆกัน ภาระก็แทบไม่ต่างกันแต่ทำไมเขาอยู่ได้ สุดท้ายตกลงมันเป็นเพราะใคร เป็นเพราะเรา หรือเป็นเพราะนายจ้างให้เงินน้อย หรือเพราะเราเองทำงานไม่เก่ง หรือเพราะเราเองบริหารเงินไม่ดี ลึกๆเรารู้ว่า ปัญหาเกิดจากใคร แต่เราเลือกโทษคนอื่นเพื่อให้ตัวเองสบายใจ เราจนเราเป็นหนี้เพราะเราถูกโกง ตกลงที่ถูกโกงเนี่ย แค่เพราะเขาเป็นคนโกงหรือเราเองก็ไม่รู้เรื่องด้วย ก็เลยถูกเขาโกง ก็เลยคิดเอาง่ายๆโทษให้เขาเป็นผู้ร้ายแล้วก็ปล่อยให้คนที่เป็นผู้ร้ายเนี่ยโกงไป และคนที่ปล่อยคนให้คนเป็นผู้ร้ายโกงเนี่ยเขาเรียกว่าคนอะไร เรารู้ว่าจริงๆแล้วเราก็พลาดเองด้วยฮะแต่เราก็โยนความผิดให้คนอื่นว่าเขาเป็นผู้ร้ายเพื่อช่วยให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกผิดน้อยลงไป เราจนเราเป็นหนี้เพราะรัฐบาลไม่ดูแล ไม่คอยช่วยเหลือไม่สนับสนุนราคาผลิตผลของเราเลย เอ๊ะหรือเพราะเราไม่คิดจะเตรียม หรือเผื่อทางรอดไว้ให้ตัวเอง กี่ปีก็วนเวียนอยู่อย่างเนี้ย ราคาพืชผลตอนที่มันดีก็ไม่เก็บเงินกันไว้ พอพืชผลราคาตกก็มาร้องขอความช่วยเหลือ เรารู้อะไรเป็นอะไรฮะ เราเห็นวงจรเดิมๆเดิมๆตลอดเลย แต่เราก็นิ่งดูดาย เฉยเมย แล้วก็ยินดีที่อยู่ในวงจรนั้นไปตลอด สุดท้าย ถ้าเราฟังทั้งหมดมาถึงตรงนี้แล้วลองกลับมุมคิดใหม่ คำตอบที่ถูกต้องที่สุดของคำถามว่าใครพาเราไปสู่วงจรหนี้ ถ้าเรายังเลือกโทษคนอื่น ปัญหานี้จะไม่ได้แก้ แต่ถ้าเราตอบว่าเราจนเราเป็นหนี้เพราะตัวเราเองนั่นแหละ แบบนี้มีทางรอดฮะ ส่วนใครที่ไม่ยอมรับ ไม่เห็นคำตอบนี้ผุดขึ้นมาในสมองก็ต้องจนไปตลอดทั้งชาตินะเพราะคนดีไม่ต้องแก้ไขอะไร ตอนนั้นตัวผมเองเนี่ยนะครับตอนที่เริ่มยอมรับว่าปัญหาส่วนหนึ่งของที่บ้านเนี่ยเป็นเพราะตัวผมเอง มุมมองต่อปัญหาของผมเนี่ยก็เปลี่ยนไปเลยนะ ตอนนั้นผมมีความรู้สึกว่า บ้านผมเจ๊งเนี่ย ธุรกิจเป็นหนี้เกือบ20 ล้านเนี่ยเพราะผมเองนั่นแหละที่นิ่งดูดาย ไม่เคยคิดจะพยายามเรียนรู้กิจการที่บ้าน ไม่เคยคิดจะช่วยเหลือเอาแต่สบาย แค่นี้เองครับ พอเราปรับมุมมองมาแค่นี้เองฮะ พอสมองรับรู้ว่าตัวเราเองนั่นแหละที่ก่อปัญหา เป็นปัญหาที่เกิดจากเราไม่ได้โทษคนอื่นไม่โทษโชคชะตา และในเมื่อกูทำมันขึ้นมาได้ก็มีแต่กูเท่านั้นที่จะแก้ปัญหานี้ได้แค่นี้เองครับ นี่คือบทเรียนแรกแต่เป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดในการแก้ปัญหานี้ เป็นบทเรียนแรกที่เป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบแห่งความยากจนจากปัญหานี้ สำหรับทุกท่านที่เป็นหนี้นะครับแล้วตอบคำถามนี้ได้ชัด คิดได้เองผุดสว่างวาบขึ้นมาว่าเอาละปัญหาทั้งหมดเกิดขึ้นจากกูเนี่ยนะ ทีนี้เริ่มง่ายแล้ว ถ้าท่านเชื่อว่าท่านเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาและท่านเชื่อว่าท่านเท่านั้นที่แก้ปัญหาหนี้นี้ได้ เราเริ่มมาลุยกันที่บทเรียนบทแรกนี้เลยฮะตั้งคำถามสามคำถามต่อไปนี้กับตัวเอง ลองหาคำตอบดู 1ฮะ ถ้ามั่นใจว่าเอ้ยนี่เกิดจากเรา เรานี่แหละต้องแก้ ผมอยากให้คุณนั่งทำงบการเงินฮะ ทำงบดุล สรุปรายการทรัพย์สินหนี้สินทั้งหมดของคุณออกมา มันต้องเห็นชัดนะอย่าให้มันไปกองอยู่ในหัวให้มันออกมาเป็นกระดาษให้ตาเรามองเห็น แล้วก็ทำงบรายรับรายจ่ายว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยมีเงินไหลเข้าเท่าไหร่ไหลออกอย่างไรบ้าง เพื่อให้เห็น เปิดตาเปิดใจเขียนมันทั้งหมดฮะตามความเป็นจริงไม่ต้องปิดบังโถถ้าตัวเองยังปิดบังมันจะไปคุยกับใครวะ ไม่ต้องกลัวที่จะเห็นตัวเลขติดลบในงบการเงิน ไม่ต้องกลัวที่จะเห็นหนี้ที่มันเกินกำลังจะแก้ไข เพราะยังไงมันก็คือความจริง สถานะการเงินจริง แล้วก็หัดยอมรับซะว่าเรากำลังมีปัญหา และเรารับรู้ปัญหาแล้ว และต่อไปนี้เราจะได้เริ่มต้นแก้ไขมันอย่างจริงๆจังๆสักที 2ครับ หลังนั่งทำงบการเงินเสร็จฮะ ดูงบการเงินอีกครั้งแล้วถามตัวเอง ถามตัวเองซิว่าลึกๆแล้วเนี่ยปัญหาที่มันโชว์อยู่ในงบการเงินทั้งสองแผ่นเนี่ยมันเกิดจากใคร ถ้าในสมอง ในความคิดในคำพูดมันยังตอบเป็นคนอื่นอีกก็เลิกฟังครับโยนซีดีแผ่นนี้ทิ้งไป เพราะผมรับประกันได้เลยว่าไม่มีใครช่วยเหลือคนดีที่ถูกรังแกอย่างคุณได้หรอก ไปหาเวลาหามุมสงบนั่งดราม่ากับชีวิตต่อไปเลย แต่ถ้าคำตอบในสมอง ในความคิดและในทุกคำพูดต่อจากนี้ก็คือตัวคุณเอง ฉันทำมันเอง ให้ตั้งคำถามที่3ครับซึ่งเป็นคำถามสุดท้าย ว่าในฐานะที่คุณเป็นผู้สร้างปัญหานี้ขึ้นมา และปัญหาหนี้ที่มีอยู่ทุกวันนี้เนี่ยที่มันกำลังกัดกินชีวิตคุณอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ถามตัวเองครับ คุณต้องการให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไป หรือ บอกกับตัวเองว่าเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าวันนี้ได้ ถ้าคุณเลือกคำตอบแรก แยกย้ายครับ แต่ถ้าเลือกคำตอบที่2ถ้าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงและมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ผมอยากให้คุณกำมือข้างถนัดของคุณครับกำให้แน่น แล้วก็แนบกับหัวใจของคุณไว้ จากนั้นมองไปที่กำปั้นของคุณครับ แล้วบอกกับตัวเองว่า พอกันที ต่อจากวันนี้ กูจะมีชีวิตที่ดี กูต้องมีชีวิตที่ดี ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เรื่องของวิธีการปลดหนี้นะครับ สิ่งแรกที่เราควรทำก่อนเลยเป็นอันดับแรกก็คือการพูดความจริงกับตัวเองครับ การพูดความจริงกับตัวเองในที่นี้เนี่ยหมายถึงการทำความเข้าใจสถานะของปัญหาทางการเงิน แล้วก็สาเหตุของปัญหานั้น ให้เรารู้ว่า เรากำลังมีปัญหานะ เรากำลังมีปัญหาหนักแค่ไหน และก็รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงของปัญหานั้นๆน่ะคืออะไร ทำไมต้องมาคุยทบทวนกันเรื่องพวกนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามีคนจำนวนมากครับที่มีปัญหา ชีวิตก็จมอยู่กับปัญหาแต่ไม่ตระหนักเลย ไม่เดือดร้อนไม่ดิ้นขึ้น เพราะลึกๆเขาเชื่อว่าปัญหานั้นเกิดจากคนอื่น และเป็นความผิดของคนอื่น เมื่อโทษไปแล้วโยนไปแล้วก็รู้สึกดีสบายใจกับตัวเองแต่ไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆในทิศทางที่ดีขึ้น มีแต่แย่ลงแล้วก็แย่ลงเรื่อยๆ ใครที่คิดแบบนี้ได้นะครับผมรับประกันเลยว่าเป็นหนี้ไปตลอดชาติเป็นหนี้ไปจนวันตาย ผมเจอคนแบบนี้มาเยอะมากจริงๆตอนที่ตัวผมเองเนี่ยนะครับ ได้รับทราบข่าวการเป็นหนี้ของครอบครัว ผมเองก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าคิดแล้วรู้สึกดีฮะ รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นพระเอก เข้ามารับภาระแทนทุกคนในครอบครัว เข้ามาแก้ปัญหาที่ไม่ได้ก่อ แล้วสุดท้ายก็เลยต้องจมอยู่กับหนี้เกือบ10 ปี ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า คนละรนนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้หลายท่านคงจะถามว่ามีด้วยเหรอคนแบบนั้นเนี่ยคนที่จนจะตายอยู่แล้วแล้วยังไม่รู้จักดิ้นรนอีกเนี่ยนะครับ บอกเลยครับจากประสบการณ์ของผมเนี่ยบอกได้เลยว่ามีมาก นะครับแล้วก็มีมากด้วย ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะครับ เหตุที่คนจำนวนไม่น้อยนะครับละเลยต่อปัญหาของตัวเอง ไม่หาทางไม่ดิ้นรนหาวิธีจะแก้ไขปัญหาเนี่ยก็เพราะลึกๆแล้วเนี่ยพวกเขาคิดว่าปัญหาที่ตัวเองกำลังจมอยู่เนี่ย เกิดจากคนอื่นครับ เขาเชื่อว่าตัวเขาจน เขาเป็นหนี้ เพราะพ่อเจ็บแม่ป่วย เขาเชื่อว่าเขาจนเขาเป็นหนี้เพราะเขามีลูก ต้องเลี้ยงดูลูกลูกเขาต้องเรียนหนังสือ เขาคิดว่าเขาจนเขาเป็นหนี้เพราะโชคร้ายเพราะซวยวันดีคืนดีก็ดันมาเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ทำให้ต้องเป็นหนี้ เขาเชื่อว่าเขาจนเขาเป็นหนี้ เพราะนายจ้างเอาเปรียบ ให้ค่าแรงน้อยค่าล่วงเวลาไม่มี ทำให้เขาไม่พอกิน เขาจนเขาเป็นหนี้เพราะเขาถูกโกงถูกเอาเปรียบ เขาจนเขาเป็นหนี้เพราะรัฐบาลไม่ช่วยดูแลเขา และเขาจนเขาเป็นหนี้เพราะบลาบลาบลาอะไรไม่รู้เต็มไปหมด เหตุผลทั้งหมดเกิดจากสิ่งต่างๆรอบตัวครับยกเว้นตัวเขาเอง ทีนี้พอสมองคนเราสั่ง แล้วก็บอกตัวเราเองว่าเราเป็นหนี้เพราะคนอื่น เราไม่ได้สร้างหนี้ขึ้นเอง สมองของคนเหล่านี้ก็เลยหยุดทำงาน ไม่คิดที่จะแก้ปัญหา ไม่คิดที่จะทำอะไรให้มันดีเราเนี่ยหากเราคิดว่าเราไม่ใช่ต้นเหตุของปัญหา นะครับเราก็จะไม่มีแรงขับ ไม่มีความพยายามไม่มีความรับผิดชอบที่จะพาชีวิตให้หลุดพ้นจากปัญหานั้นได้ ถ้าจะหยิบจะจับทำอะไรบ้างก็เหมือนกับแก้ไปตามอาการแก้ไปตามสถานการณ์แต่ไม่ค่อยได้ผลลัพธ์จากการแก้ไขที่ดีสักเท่าไหร่นักนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า คุณเป็นคนหนึ่งที่ตอนนี้กำลังมีหนี้ ผมอยากให้เราลองฝึกมองในแบบที่ตรงกันข้ามบ้าง ไม่คิดเหมือนคนส่วนใหญ่แบบที่ผมเล่ามาเมื่อสักครู่นี้ ทีนี้ถ้าเรามามองครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเป็นส่วนหนึ่ง เป็นสาเหตุหนึ่งของปัญหา เราลองมองแบบนี้ดูไหมแล้วเรามาดูว่าวิธีคิดของเราจะเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่านะครับ จากโจทย์เดิมๆเราลองปรับดูครับ เราจน